สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะเพื่อนๆนะคะมีความสมบูรณ์ในหัวใจของเพื่อนๆหรือยังคะแล้วก็ความสมบูรณ์เนี่ยนะมันมีส่วนสำคัญมาก ถ้าทุกอย่างอะในหัวใจเราอะเราคิดว่าเราสมบูรณ์เรามีความสุขเราอิ่มเอมกับหัวใจของเราอะค่ะและเราไม่มีความขาดแคลนในหัวใจของเรา และนั่นนะคะคือสิ่งที่งดงามมากๆ และนอกจากนั้นนะคะมันยังทำให้เราอะค่ะมีความ อิ่มเอมแล้วก็มี สติปัญญาแล้วก็มีความมั่นคงทางจิตใจและหลายๆอย่างนะคะที่มันจะทำให้เราอะค่ะ มีความสุขค่ะและนอกจากนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะ มีความสุขอย่างเต็มเปี่ยมแล้วก็มีความสมบูรณ์ในหัวใจเพื่อนๆแล้วอะความขาดแคลนแล้วก็อะไรลบๆจะไม่มีอยู่ในจิตใจของเพื่อนๆเลยนะคะเรามาฝึกความอิ่มเอมและมีความสุขมีความสมบูรณ์ในหัวใจเราทุกๆวันทุกๆนาทีเลยนะคะ Love Love ค่ะ